กรุงไทยก็ได้ตังค์แล้ว
นี่ตลาด อัมพวา ตอนกลางคืน ตอนนี้กี่โมงนะพี่เลิศ ฮะ นี่กี่โมงแล้ว นี่กี่โมงแล้ว ตลาดอัมพวาตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็ 6:30 จะไปหาอะไรกินกัน กินอะไรพี่เลิศ กินก๋วยเตี๋ยว กินขนม กินอะไรได้ปะ
เอาไปเลย
เป็นหน้าสันเจ้านะ หอยทอด หอยทอดหอยทอด ไม่มีอะไรให้พี่เลิศกินเลย ไม่มีข้าวกินเลยพี่เลิศ ไม่มีอะไรให้กินเลย มะพร้าวอ่ะ ไม่กินข้าวอ่ะ ฮะ กินข้าวอ่ะ กินมะพร้าว มีตังค์วะล่ะ ไปดูดิ
หนึ่งแก้วนะคะ น้ำมะพร้าวหนึ่งแก้ว เอาให้ใหม่ค่ะ 40ค่ะ
เอาป่ะพี่เลิศ ไม่เอา แล้วเดินมาทำไมอ่ะ ไม่เอาแล้วก็เดินไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวนี่มันร้านยำ นี่ร้านยำ ไม่ใช่ร้านส้มตำ อันนี้ร้านไส้กรอก ไม่มีกินหรอกพี่เลิศวันนี้ไม่ได้กิน อันนี้ก็เดินมาในตลาด ตลาดอัมพวานะ ไม่มี ไปถ่ายรูปข้างบนดีกว่า ไปเดินไป
เฮ้ยมานี่ก่อนมองไม่เห็นต้องมาจากนั้น
นี่เป็นตลาดอัมพวาตอนค่ำคืนนะ แต่ข้างๆนะครับปิดหมดนะ เปิดแต่ไฟบนสะพาน คนก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้เลย แล้วก็มีเรือคอยรับ ไปชมหิ่งห้อยคนละ60 บาท ตลาดน้ำยินดีต้อนรับพี่เลิศ ต้อนรับพี่เลิศที่ไม่มีอะไรกิน <laughs> ดิ ตลาดน้ำอัมพวา ยามค่ำคืน ก็มีแต่แสงไฟ เอาไว้ถ่ายรูปสวยๆ
ถามนั่งเรือได้นะคะพี่วัดจุฬามณีวัดเดียวก็ไปได้นะไปกลับเลยนะคะ
นี่เป็นยามค่ำคืนของวันพุธนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ที่ มีน้ำกินด้วย พี่เลิศเดินทั่วตลาดแล้วไม่ได้กินเลย เดินทั่วตลาดยังไม่ได้กินเลย จะไปหากิน
นะ
ข้างนอก ข้างนอกไหนดี กินที่ไหนดี
อืม
ไม่ได้กินซะแล้ว
อืม ใช่
ไม่มีก๋วยเตี๋ยวกิน
อืม เออ
ก็เดินมาจนสุดตลาดเลยครับผม จากฝั่งริมแม่น้ำมาจนฝั่งลานจอดรถ ก็ไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม มีแต่ร้านหอยทอดของแมลงทอด แล้วก็ร้านของฝาก ก็ไม่มี เราก็จะไป ไหนต่อดี ก็ขอจบแค่นี้นะครับ คลิปพาชมตลาดแม่น้ำอัมพวาตอนกลางคืนนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับขอบคุณครับ